สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมายุสคานะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถกระบะสี่ประตูนะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่นะครับ ตัว rare item เลยนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี นะฮะ Double Cab เกียร์ออโต้ขับสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ เป็นรถปลดระวางของกรมทางหลวงนั่นเองนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับประวัติศูนย์นะฮะ เพิ่งเข้ามาได้เป็นสีขาวมุกตัวท็อปสุด นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็จอดอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะครับ เราเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ราคาค่าตัวของเขานะเพียง หกแสนนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวละเอียดนะครับ ก็รบกวนนะครับ พี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารายละเอียดทั้งภายนอกและก็ในนะครับ ของเจ้าตัว Revo คันนี้น่าสนใจกันนะครับ คันนี้จะได้เป็นตัวไฟหน้าแบบ projector lens นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าเป็นโฉมหน้าหล่อ สีดำ piano black นะครับ ตัวรถก็ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ผาด้านข้างก็ สวยๆเลยนะครับ อ่า ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวล้อยางกันนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็บางๆเลยนะ ตัว แก้มนะฮะตัวล้อยางจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับคันนี้ นะครับ เป็นตัวยางไซส์ สองหกห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ช่วงลงช่วงล่างยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ล้างให้เลยนะครับ อันนี้เดิมๆ mark โรงงานอยู่ครบนะครับ ไม่มีการจมน้ำมาแน่นอนนะครับเพื่อน นะครับ บันไดข้างจะได้เป็นสีดำด้านนะครับ มีโลโก้ Hilux สองจุดแปด กระจกพับปรับไฟฟ้าสีโครเมียมนะครับ กุญแจ keyless นะฮะ รายละเอียดตัวสีนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะตัวนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ขัดสีด้านหลังสีดำนะครับ สีดำเมี่ยมเลยนะครับ ไม่มีสนุงสนิมนะครับผม นี่นะฮะ อ่ามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับคันนี้ไฟท้ายนะจะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะครับกันชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมมีกล้องถอยหลังโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ นี่เลยนะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับยางลงยางไหลนะครับอยู่นะครับอันนี้คือเราถอดมาเพื่อทำความสะอาดนะครับ อ่านี่เลยนะครับมีกล้องถอยหลังเห็นไหมมีไฟเบรกตัวที่สามมี liner ติดมาให้เรียบร้อยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับนี่เลยน็อตต่างๆไม่มีขยับนะ ชัดเจนนะครับผม อ่าบอกเลยว่าคันนี้นะครับรุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับกระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้าแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะฮะด้านหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อ่ะเปิดมานะครับแผงประตูนะครับจะได้เป็นแผงประตูสีดำกับสีเทานะครับนะตัวตะเข็บเป็นอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัววัสดุพลาสติกนะครับตัวตะเข็บเป็นอาร์ตนะฮะเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่นะครับตะเข็บดูเลยนะฮะชัดเจนนะครับผม นี่เบาะจะเป็นเบาะหนังมีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำนะครับมาให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดเลยแหละนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ด้านหน้านะครับก็แผงประตูนะครับกระจกก็จะได้กระจกไฟฟ้าเบาะไฟฟ้านะครับนี้นะครับน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับผม นี่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับอุ้งหนังด้วยกับหนังสีดำไมล์แสนเจ็ดนะครับอันนี้ นะฮะนี่เลยเป็น push start ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับจะเป็นเครื่องเสียงของเดิมโรงงานมีกล้องถอยหลังมี navigator นะครับแอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับ มี power outlet มีตัว engine start stop traction control ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับมีมาให้หมดเลย นะครับ นี่เลยการลื่นไถลนะครับเกียร์ออโต้มีโหมดการขับขี่สองโหมดนะครับ Eco Mode กับ Power Mode กุญแจก็จะเป็น Smart Keyless นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวตรงนี้จะเป็น cool box นะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวเก๊ะนะครับลิ้นชักใส่เอกสารเอกสารนะครับ อ่ะนี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนตัวเครื่องนะคันนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะรหัส หนึ่ง จี ดี นะครับขนาด สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับนี่เลยนะครับตัวห้องเครื่องนี้เดิมๆน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนเดิมๆนะครับ คันหน้าเดิมนะครับหม้อน้ำข้อเดิมๆนะครับนี่เลยนะครับจะเห็นได้ว่าเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับฝากระโปรงนะครับสวยๆงามๆนะฮะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับชอบหรือว่าสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะฝากด้วยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี Double Cab เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคันนี้จะเป็นปลด รถปลดระวางนะครับจับไฟแนนซ์นะครับได้เต็มเลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะฝากด้วยนะครับ